กูพกตัวเคมากับ X ในเกมพร้อมมาเคนเหยียบมึงจ้องจะเล่นในเลนทำตัวน่าสมเพชกูเล่นมึงเองเตรียมกลับไปเช็คในเบลนในสมองไหวกันหนอมึงไหวกันหนอคิดว่าแท้เสมอละเมอไอสัตว์มึงกลับไปใส่สมอง
คลิปวิดีโอต่อไปนี้ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ ในเด็กน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปชมกันเลย
เอ้ยเพียบเลยเพียบเลยรวมกันหน่อยครับพี่รวมกันหน่อยครับ
เข้ามานะพี่
มั่ว
เขามานาทีสุดท้าย
เซอร์ไพรส์นี่ว่ะ
ว่าพวกเรามารวมกันหน่อยให้มันเยอะๆหน่อย
ไม่รับ
เอ้ยคุยกันดีๆนะว่าจะเล่นท่อไหนอ่ะ อย่าเล่นแยกนะ
เอ อคุยกันนะ
พี่มองข้ามเมื่อกี้มามาอยู่บ้านสามใช่ปะพี่มองข้ามอยู่บ้านสี่ไม่ใช่เหรอ
อ๋อเหรอเขาจัดใหม่แล้วเหรอ
เห็นรายชื่ออยู่บ้านสี่อะ
ปกติอยู่บ้านสามตลอดเขาจัดใหม่เหรอ
จุบท่อเด้อเล่นท่อไหนดูเพื่อนด้วยนะ แล้วก็ไม่เล่นแยกนะ เล่นแยกเพื่อนเอาตัวยากเด้อ
เราเยอะเล่นในวงก็ได้นะ ถ้าเราเยอะเล่นในวงก็ได้นะพี่นอกวงมันเปลืองเพน
ใช่วงมันแรงนะ วงมันแรงมากยี่สิบอะปั๊มเป็นเด็ดไม่ทันหรอกเป็นเด็ดขึ้นสิบสิบห้าเอง
แรงเกิน แกก็แรงเกิน
เราปล่อยเขาตีกันก่อนไหม
เรา
เหมือนเมื่อ
เลย
เขาจะมาเอาเรา
เขาไม่ตีกันก่อนหรอก คนเขาน้อยกว่าเราอ่ะ
เขารอท้ายวงอยู่แล้ว เราเล่นกับเขาเลยเลือกดี
เราเราต้องเก็บเราต้องเก็บถ้าเรารอท้ายวงโอกาสเราเสียมี
ใช่ใช่เราต้องเปิดเขาก่อนเลือกเลยหนูอยากซดแรงมังกรหรือว่าเงิน
ก็ต้องล่ามังกร
มังกรแดงครับ
แล้วเป็นชื่อชื่อแก๊งอะไรอ่ะ
ให้เฮลคุยคุยกับเพื่อนก่อนว่าจะอุ๊ยว่าว่าจะเล่นท่อไหน
เราเอามังกรแดง ถ้าเราเอามังกรแดงผมว่าไปเล่นบ้านเขาไหม
ใช่ใช่ต้องเล่นบ้าน
มันต้องเล่นบ้านเขาแต่เลือกดีน่ะ มันมีท่อซ้ายท่อขวา
ท่อซ้ายไง เห็นปะเนี่ยท่อตรงเขาเลยนะ
ตรงบ้านเขานั่นแหละพี่
เข้าเลยไหม
จะเริ่มแล้วนะพี่
เริ่มเลยไปดิวิ่งเลยใส่เลยชุบเพื่อนด้วยนะเว้ย
ทำไมแก๊งเราถือแต่ไม้ทุกคนเลยวะน่ากลัวจัง
จัด
โอ้ยอย่าหมุงนะอย่าหมุง
รอเพื่อนด้วยนะพี่รอเพื่อนด้วยรอเพื่อนด้วย
วิ่งมาวิ่งมาเพื่อนวิ่งมา
บีบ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 
ดูเพื่อนด้วยนะชุบเพื่อนด้วยนะ
ล้อมล้อมล้อม
ไม่ต้องถึง
เราสวย
ชุบเพื่อนด้วย เปลี่ยนมีดให้ ลองเขาชุบเพื่อนนะ
ชุบเราใช่ไหม
ไม่ขอซ้อนอ่ะ
เขามานะเขามานะ เอาเพื่อนหน่อย เขามาเอาเรา
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย ไอ้
ไปดูเพื่อนด้วยพี่
เดี๋ยวกันให้ชุบเลย
กันหน่อยนะกันหน่อย
เพื่อนไปตรงท่อ
โอ้มีโอคาโดกลับไปเล่นกับเพื่อนดี KyoSuay ขึ้นไปขึ้นไป
KyoSuay อย่าหลุดนะ
เอาเพื่อนหน่อย สวยสวยสวย
ชุบที่ห้องนู้น ดีวอ
โอ้ โอ้ โอ้กูตายโอ้ ยัดดิยัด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 
ตายตายตายพี่
ขึ้นมาปิดดิ
ไกลเกินพี่
ฮัลโหลพี่หัวผมแข็งนะพี่พี่ใจเย็นดิพี่
ไอ้ตรงนี้ตรงนี้
สไลด์ให้หน่อย สไลด์สไลด์ สไลด์
มันไม่อีโมให้
คุยกันคุยกันอย่าแย่งกันเล่นดิ
มันไม่อีโมให้อ่ะ
พูดพูดกับเพื่อนดิสไลด์ไม่มาก็บอกเพื่อนดิ อย่าเล่นนอกวงเข้ามาเล่นในวงเลย ปิดแค่ตัวชุบนอกวงอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูทำอะไรเนี่ย
นัวเกินนัวเกิน
ฮัลโหลพี่พี่ครับไม่ออกหน่อยพี่
หาเพื่อนหน่อยค่ะเพื่อนช่วยเพื่อนหน่อย
ชุบอยู่นะชุบอยู่กันให้ด้วย
สเปคมาไม่มีนี่แหละคอสเปคมาไม่มีอะ ยัดยัดยัด ยัดยัดยัด
สวยสวย ไอ้ไม้ออกไหมอยากเข้าแบบนี้ไหม
เปลืองของ
ไม้ออกไม้ออกมีดยังมีดยัดดิพี่เหมยพี่เหมยมา อุ้ยหนูถีบเขาตาย
หน่อยอย่าลงเยอะอย่าลงเยอะ
อย่าลุมเยอะพี่เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
อย่าแย่งกันเล่นอย่าแย่งกันเล่น
เอ้ยสองสามคนสามคนพอละสามคนพอ โอ้ยโอ้ย damage เข้าผม
หมดจังเช็คเช็คดีๆนะเช็คดีๆนะ
ไอ้ยันจีโมก็ไม่อีโม
ตีวอด้วย
รีวอนหน่อยค่ะ
วอหน่อย
มันไม่มีอ่ะมันกด spacebar ไม่ทัน
หมดแล้ว
เมาส์ข้างไม่ work ใช่เมาส์ข้างไม่ work
เออขอแต่ตัวบอกน้ำเงินพี่บ้านใครบ้านมี
ฮันน่า รับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ กดติดตาม และสมัครสมาชิก เพื่อมาเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี ด้วยกันนะคะ